บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> โอ้บ๊ายบาย เอ๊ะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Like do you ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะ ออกเดินทางไป ขี่รถเล่นเฉยๆนะครับแถวบ้านผมเองนี่เองนะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ ทำให้ผมไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ เพราะว่า โรคเนี่ยมันระบาด ได้ง่ายมากเลยนะทีเนี้ยวันนี้ผมก็จะเนี่ยดูดิสภาพขี่รถของผมนี่ผมไม่ได้ใส่ถุงมือใส่อะไรเลยนะ เป็น เปล่าๆเลยเนี่ยดู ก็ตอนนี้เราอยู่บนทางลงชายทะเลแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นหาดชะอำเนาะ จะรู้ว่า ก็จะมีสองทางนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหาดชะอำเหนือนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปหาดชะอำใต้เนาะแต่ผมจะเลี้ยวขวานะครับ ผมจะลงหาดชะอำใต้ นี่คือบรรยากาศของหาดชะอำนะครับ วันที่ผมถ่ายนะครับ ตรงกับวันที่ 30 เมษายนนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับวันที่ 1 ก็จะตรงกับวันแรงงานนะครับ ความรู้สึกเหมือนเป็นวันธรรมดาเลยครับ ไม่ใช่วันหยุดหรือว่าปิดเทอม แต่ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคนก็เลยกลัวนะ ผมก็เข้าใจแหละ ผมยังกลัวเลยครับ อันนี้คือที่อยู่ตรงนี้คือหาดชะอำใต้นะครับ หาดชะอำมาเที่ยวได้นะครับ ใครจะมาเที่ยวหาดชะอำนะครับ ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับ เพราะว่าหาดชะอำไม่ได้ปิดนะครับ ก็มีอาหารทะเลนะครับ มีอาหารทะเล มีอาหารทะเล มีบริการอาหารซีฟู้ดนะ หลายอย่าง อยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมทำได้เลยนะครับ ผมก็จะทำให้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูตามกำลังของผมด้วยนะ ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าหาดชะอำใต้เนี่ย บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศจะดีกว่านะครับ แต่ว่าหาดชะอำเหนือเนี่ยมันจะเยอะมีอะไรเยอะกว่านะครับ แต่ว่าถ้าว่าเป็นช่วงเทศกาลแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะแน่นนะครับ <laughs> เอาโอวัลตินครับ1แก้ว บรรยากาศดีนะ เย็นๆ ลมเย็นสบายนะฮะ เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้ โอ้ยถ้าเป็นตรงนู้นก็หาดชะอำเหนือนะครับ ตรงนู้นจะเป็นหาดชะอำเหนือนะ อันนี้คือสุดหาดชะอำใต้นะครับ ที่ผมอยู่ มันก็ไม่สุดหรอกตรงนู้นมันจะมีนู่นไปยันนู่นอีกอะแต่ถ้าเป็นตรงนู้นก็หัวหินเนาะ ครับก็ว่ากันไปนะช่วงนี้ ซึ่งรถของผมนะก็มันมีโปรเจกต์อีกเยอะเลยอะที่ผมจะทำแบบจะทำท่อนะ ผมจะรถไปผ่าท่อนะครับ อาจจะไปทำไฟทำอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างต้องจบลงไปเลย เพราะว่ารายได้ผมก็ไม่มีนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผม คลิปนี้นะผมขอแค่200 ไลค์นะครับ แล้วก็ขอให้ได้คนติดตามประมาณ500 คนนะครับ ผมขอนะครับคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับ ผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ต่อจากนี้นะผมก็จะขี่รถกลับบ้านนะครับไปกินข้าวละผมหิวข้าวนะ ก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเฉยๆว่าตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านของผมเนี่ยคือหาดชะอำนี่นะครับ เป็นยังไงบ้างนะ คือมาเที่ยวได้นะครับ หาดชะอำไม่ปิดนะครับ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคนมันติดเยอะหรือว่ามันระบาดหนักเนี่ยเฮ้ยน้องเห่าอะไร เฮ้ย พูดต่อเมื่อกี้นะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะว่าหาดชะอำเนี่ยเขาจะปิดตอนไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ปิดนะครับ ยังมาเที่ยวได้นะครับ ก็ตรวจสอบไทม์ไลน์ด้วยนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวหาดชะอำนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผม Channel Like Do You ด้วยนะครับ ก็แล้วก็ขอไลค์สัก200ไลค์นะครับ ขอเพิ่มขอคนติดตามสัก500คนนะครับ ตอนนี้นะผมก็ครับ คลิปนี้ขอให้ได้สัก200ไลค์นะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ